ฉันเดินทางยาวไกลในทะเล ด้วยเรือน้อยลอยไปไม่รู้ทาง บนขอบฟ้ายาวไกลยังไม่เห็นขอบฝั่งต้องเดินทางไปอีกสักเท่าไหร่ ฉันไม่หวั่น ค่ะคลิปนี้นะคะก็จะมาเล่าถึงการเดินทางของชีวิตที่เป็นการเจอแอมเวย์ครั้งแรกนะคะ ตอนนั้นอายุ 23 ค่ะ ก็หลังจากที่กลับไปเรียนได้เป็นปีที่ 2 นะคะ แล้วก็อยู่ๆนะคะ ก็เห็นพ่อแม่เครียดอีกแล้วเอาเป็นอะไรนะคะ ก็แม่ก็บอกว่าเงินหมดอีกแล้วนะคะ เงินทุกบาทที่ใช้ก็เสียดอกอีกแล้ว ก็เป็นการอ้าวเราก็งงอ้าว ทำไมถึงหมดล่ะอะไรเงี้ยหมดอีกแล้วเหรอ เราก็งงงงตอนนั้นก็เราก็เรียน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 ไปด้วยทำงานไปด้วยอยู่ดีๆนะคะ ตอนไปเป็น PC แล้วก็เป็นตัวประกอบอะไรเงี้ย เราก็แบบ เราก็เลยบอกแม่ไม่เป็นไร หมดหนูสู้ <laughs> ก็บอกว่าเราสู้สู้ ก็เลย ก็คือจริงๆเรียนรามก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าแค่แบบว่าเอ๊ะเห็นที่บ้านเครียดแล้วเงินหมดเราก็เลยแบบว่าแต่บอกตัวเองมาสู้เราก็เลย ประกอบกับ พี่ตอบมานะคะเขาก็มีวันหนึ่งที่เขา พาไปเป็นนางแบบแต่งหน้าแล้วก็พากลับมาเนี่ยเขาก็เล่าแผนการตลาดแอมเวย์ให้ฟังค่ะ แล้วหลังจากที่แอมดูแผนการตลาดแอมเวย์นะแอมก็รู้สึกว่า หูยคนคิดแผนการตลาดนี้ได้อะโคตรเก่งเลยอะแบบเจ๋งอะแล้วแบบ เฮ้ยถ้าเราได้เรียนรู้จากคนเก่งๆแบบเนี้ยเราอะน่าจะเอามาทำธุรกิจของเราเองได้ค่ะน่าจะเอามาทำเองได้แล้วก็คิดแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็ขายบัตรเข้างานค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าแผนอะมันดีกว่าแผน Herbalife อีกมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราไม่กลับไป Herbalife แล้วก็เลือกที่จะเข้าไปเรียนรู้ในแอมเวย์เงี้ยค่ะแล้วเขาก็ขายบัตรวันนั้นเลย650นะคะเป็นงานที่เซนต์จอห์น2วันค่ะ แต่ก่อนไปแอมก็ได้ไปปฏิบัติธรรมกับแม่6วันนะคะเป็นคลาสพิเศษก็ดีมากๆเลยพอออกแบบปฏิบัติธรรมปุ๊บแม่บอกว่าไม่ไปได้ไหมเราก็บอกว่าเราจ่ายไปแล้วเรารับปากไปแล้วเราก็ไปนะคะไปเนี่ยวันก็จะมี guest มีแขกในงานที่มาพูดนะคะแต่จำได้ว่าจุดที่เปิดใจจาก guest จริงๆอ่ะคนแรกก็คือพี่แป๊กพฤกษนายอะค่ะที่เขาบอกเอ้ยเขาแบบเป็นวัยรุ่นแบบต้องการอยากจะเป็นนักร้องเหมือนกันแล้วก็แบบว่าอยากจะ ทำธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เปิดใจกับพี่แป๊กในตอนนั้นนะคะแล้วก็ที่เขาแบบไปทำธุรกิจมาไฮโดรโปนิกนู่นนี่นั่นแล้วก็มันเจ๊งเพราะว่าธุรกิจมันจะโตแล้วมันก็เปิดกระโหลกเราเพราะเราไม่ได้เคยทำธุรกิจมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คนที่สองค่ะพี่จี๊ดสุนทรสุจริตฉันค่ะพี่จี๊ดก็ขึ้นมานะคะแล้วพี่จี๊ดก็โชว์ร้องเพลงสากลบนเวทีแล้วเราก็แบบเฮ้ยเจ๋งตื่นเต้นมากเลยอยากร้องเพลงสากลบนเวทีได้ดีแบบพี่จี๊ดอ่ะ แล้วก็บอกเอ้ยเขาเป็นนักร้องเขายังมาทำเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเปิดใจตรงนั้นแล้วก็อีกคนนึงคือพี่แต้มค่ะ พี่แต้มที่แบบเป็นกรรมกรก่อสร้างอะค่ะที่ทะเลาะกับสามีแล้วก็แบบมือแตกตีนแตกอะโอ้โหใช่เลยเพราะว่าแอมมาช่วยงานแม่อยู่แอมก็เห็นแม่ทำงานจนแบบมือแตกเท้าแตกอย่างนั้นจริงๆอะค่ะเราก็รู้สึกว่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะเป็นแบบนั้นแล้วเห็นแบบแม่บุกเบิกทำบ่อปลามามันก็ไม่ได้คุณภาพชีวิตที่เราต้องการแล้วก็มีหนี้หมุนเวียน 2-3 แสนอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบว่า เปิดใจแล้วก็เข้าไปตรงนั้นก็คือเข้าไปเรียนรู้เป็นโรงเรียนสอนธุรกิจแล้วก็ได้ไปเรียนแต่งหน้าแล้วก็ได้ทำงานแต่งหน้ามืออาชีพนะคะควบคู่กับการก็ตอนนั้นก็ยังคงเรียนรามอยู่นะคะแต่ว่าไปเรียนบ้างไม่ไปเรียนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ มันเวลาเรียนมันน้อยมากๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็ ควบคู่กับการไปเป็นตัวประกอบอะไรแล้วก็ฝึกร้องเพลงไปด้วยนะคะแล้วก็แบบฝึกร้องเพลงฝึกไปออดิชั่นนู่นนี่นั่นแล้วแกการตรงนั้นนะคะมันเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจแล้วเราก็ไปเรียนแบบตั้งใจทำเต็มที่เลยนะคะแล้วก็ รู้สึกว่าเราก็ไปตั้งใจทำจนเป็น 18% นะคะแล้วก็ได้เป็น MC งานใหญ่งานแคมป์ของเขาด้วยการงานพิธีกรหรือว่าอะไรใดๆค่ะได้ฝึกพูดนะคะบนเวทีของแอมเวย์นี่แหละ นะคะแล้วก็พอทำไปนะคะมันจะมีจุดหนึ่งผู้ใหญ่นะคะทางเป็นระดับเพชรเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้ไปตรวจสุขภาพให้พาพ่อแม่ไปตรวจสุขภาพที่สถาบันมะเร็งเราก็เลยตรวจด้วยนะคะแล้วพอไปตรวจที่สถาบันมะเร็งปุ๊บนะคะของแอมอะ เจอว่า ผลเอ็กซเรย์ปอดอะมันมีปัญหาแล้วหมอก็เรียกเข้าไปและแอมไปคนเดียวแล้วคุณหมอก็บอกว่ามันน่ากลัวมากเลยอะ มันผลเอ็กซเรย์มันน่ากลัวจริงๆมันเหมือนมะเร็งปอดระยะสุดท้ายหัวใจแอมมาตกฟ้าไปที่ตะตุ่มเลยนะคะวันนั้นอะเขาบอกเฮ้ยมะเร็งปอดระยะสุดท้ายเหรอเพราะเราอยู่กับ upline เดิมอะเป็นพยาบาลแล้วก็มีทีมคุณหมออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็จะแบบอยู่กับวงการสุขภาพอะเราก็จะได้เรียนรู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายอะอีกเราจะอยู่ได้อีกไม่เกิน6เดือนจำได้นะคะวันนั้นคือหมอเขาก็จะบอกว่าอะเราจะรับการรักษายังไงคือเขาจะตรวจต่อนะคือเขาจะฉีดสีนู่นนี่นั่นในการตรวจที่จะตรวจว่ามันเป็นมะเร็งจริงๆไหมอะไรเงี้ยต่อแต่เราบอกว่าเราขอกลับไปคิดดูก่อนแล้วเราก็จำได้เลยว่าวันนั้นนะจิตมันตกจิตรู้เข้าใจเลยคำว่าจิตตกมันเป็นไงมันตกไปอยู่ที่ตะตุ่มจริงๆนะมันแบบใจหายว่าแล้วเราก็เดินจากหน้าสถาบันมะเร็งอะไปที่อนุสาวรีย์ชัยไปขึ้นรถที่อนุสาวรีย์ชัยแบบ เดินไปเรื่อยๆอะค่ะไกลเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นคือมันไม่มี feel ของความรู้สึกแล้วตอนนั้นสิ่งที่มันผุดขึ้นมาเฮ้ยเราเพิ่งอายุ24อะ อีก6เดือนเราจะตายแล้วเหรอวะ ยังไม่ทำอะไรพ่อเลยอะ ยังไม่ได้ทำอะไรอีกตั้งหลายอย่างอะ นี่คือสิ่งแวบแรกค่ะที่มันขึ้นมาในตอนนั้นแล้วก็เดินเดินเดินแล้วก็กลับบ้านแล้วกลับบ้านมาจำได้เลยแล้วก็มานอนเป็นผัก นะคะคือมันเป็นแบบ ไม่ได้มีอาการทางกายแต่มีอาการทางใจพี่ชายค่ะก็ต้องมาเปิดคอยแบบคือเรานอนเป็นผักแล้วไงแล้วแบบว่าพี่ชายก็มานอนคอยเปิดประตูนู่นนี่นั่นคอยมาทำความสะอาดให้เพราะเราเป็นที่ปอดเนินแม่ก็เอาเครื่องกรองอากาศในเวรนะคะมาตั้งให้อะไรเงี้ย แล้วพอเสร็จแล้วก็คุยกับเพื่อนตอนนั้นมีเพื่อนเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยลองมาตรวจอาจารย์หมอเก่งแนะนำอาจารย์หมอให้แล้วเราก็ไปตรวจสรุปเอ็กซเรย์ใหม่อะไรใหม่ก็คือไม่ได้เป็นมะเร็ง เป็นแค่ติดเชื้อที่ปอดเป็น TB แบบชนิดพิเศษชนิดพิเศษคือเฉพาะคน 10% ที่เป็นรู้เป็นคนพิเศษปะล่ะ <laughs> เฉพาะ 10% ที่เป็นแบบนี้ก็คือไม่มีอาการอะไรแต่มันกินปอดเป็นแผลนะคะก็กินยา6เดือนกินยาฆ่าเชื้อ6เดือนหายนะคะแต่ทีนี้นะคะโอเคเฮ้ยรอดละไม่ตายแล้วเว้ยอยู่ไปต่อได้ไปต่อแต่ทีนี้อ้าวเขาบอกว่าถึงจะรักษาหายมันก็จะปอดมันก็จะมีเป็นแผลไงคะพอไปปอดเป็นแผลเฮ้ยกลับมานอนคิดอีกกลับไปนอนแบบ จิตตกอีกอ้าว ถ้าปอดเป็นแผลเป็นแผลที่ปอดแล้วเราจะร้องเพลงได้ดีไหมวะ แล้วเราความพยายามของเราแล้วเราจะพยายามร้องเพลงเราจะร้องได้ไหมมันเป็นจุดนี้อีกอะค่ะแล้วตอนนั้นพี่ชายก็น่ารักมากๆเลยค่ะว่าเขาก็เอาบัตรเครดิตพี่ชายตอนนั้นพี่ชายทำงานเป็นวิศวกรอยู่ที่ระยองอะนะคะเขาก็เอาบัตรเครดิตของเขามาให้เราใช้ เพื่อแบบว่า ไปดูแลตัวเองตอนนั้นเนี่ยก็ พอมันเป็นปุ๊บมันจิตตกมันก็แบบ หยุดทำแอมเวย์ไปนะคะก็เลิกทำแอมเวย์ไปตอนนั้นนะคะแล้วก็ ไป ซื้อแพ็กเกจ Fitness First นะคะก็ไปฟิตเนสทุกวันเลยออกกำลังกายเพราะตอนนั้นน่ะเราเข้าใจว่าออกกำลังกายมันจะช่วยให้เราแข็งแรงเพราะว่ามันจะทำให้ปอดเราหายขยายอะไรแบบนี้เราก็ไป Fitness First ทุกวันเลยหูออกซะ firm เลยนะเข้าคลาสเต้นเข้าคลาสนู่นนี่นั่นชอบเต้นนะคือเต้นไม่เก่งหรอกแต่ชอบเต้นแล้วก็ชอบคลาสแบบ Body Combat Body Jam อะไรเงี้ยค่ะก็เข้าคลาสอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ทำอยู่แบบเนี้ย3เดือนนะคะแล้วก็เริ่มกลับมาเอ้ยมันว่างๆก็เลยเริ่มเล่นเกมแล้วก็มาเจอแฟนในเกมอะไรเงี้ยค่ะแล้ว ก็คุยกันไปเรื่อยๆตอนแรกก็เป็นเพื่อนก่อนนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนเล่นด้วยกันเล่นไปเล่นมาก็แบบนัดเจอกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันแล้วก็คบกันไปสักระยะนึงนะคะแล้วก็มีจังหวะที่ลุงมีปัญหาแหละว่าไปวิ่งเดินขายได้ประมาณช่วงอายุ25 25 26ราวๆนี้ค่ะแล้วก็ขอส่วนแบ่งพ่อไป 500,000 เนี่ยได้มา 500,000 ก็คือเอาไปเปิดร้านอินเทอร์เน็ตนะคะเอาไปลงทุนเปิดร้านอินเทอร์เน็ต เพราะว่าตอนนั้นที่แบบว่าจริงๆแบบว่าระหว่างตัดสินใจระหว่างซื้อรถใช่ไหมแอมว่าซื้อรถมันคือแอมอ่านหนังสือ Rich Dad Poor Dad มาไง รถอะถ้าเราไม่สามารถนำรถนั้นไปหาเงินได้เกินกว่าที่เราจ่ายค่ารถนั้นไปอ่ะมันจะเป็นหนี้สินนะมันไม่ใช่ทรัพย์สินแล้วมันก็มีแต่ค่าเสื่อมแต่ถ้าเราเอาไปลงทุนในการทำธุรกิจไปต่อยอดทำเงินได้ความรู้ได้ประสบการณ์อันนี้คือการสร้างทรัพย์สินแอมก็เลยเลือกที่จะเอาไปลงทุนทำร้านอินเทอร์เน็ตเพราะเราแบบตอนนั้นก็แบบเฮ้ยเราทำเป็นแต่แอมเวย์เราทำอย่างอื่นไม่เป็นเลยเพื่อนเขาทำอย่างนี้กันเราก็เลยอยากได้ประสบการณ์ field ธุรกิจอื่นๆนะคะเราก็เลยตัดสินใจอ่ะเราชอบเล่นเกมเปิดร้านเกมแล้วกันเราต้องหาเงินได้จากเกมก็คิดแบบนี้ก็เลยไปเปิดร้านอินเทอร์เน็ตนะคะอยู่ที่ ABAC บางนานะคะ เปิดอยู่ประมาณโหตอนเปิด ก็เข้าไปเลยค่ะคือ entertain ลูกค้าแล้วก็คือมีจ้างเด็กเฝ้าบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเฝ้าเองแล้วก็เล่นเองอะไรกับแฟนตอนนั้นแหละแล้วก็พอสักพักหนึ่ง นะคะ ก็แม่เขาก็จะเห็นว่าอยู่ด้วยกันกับแฟนอะไรเงี้ยแม่เขาจะเป็นคนหัวโบราณไงแม่เขาก็เลยเรียกคุยนะคะเรียกคุย เรียกเราคุยว่าอะ ถ้า จะเอายังไงถ้าไม่แต่งก็เลิก ถ้าจะแต่ง ก็แต่งแต่ถ้าไม่แต่งก็เลิกกันไปแล้วทีนี้เราก็คุยกันแต่จริงตอนนั้นถามว่าความรักอะมันก็มีปัญหานะหลายๆครั้งที่แอมก็ทะเลาะกับเขาตอนนั้นก็งงๆเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คบกับเขามา3ปีแล้วทำร้านเน็ตอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตอนนั้นที่แม่เรียกคุยอะตอนนั้นรู้สึกจะอายุ28 27 28อะไรราวๆเนี้ยค่ะแล้วทีนี้แม่บอกว่าจะเอายังไงถ้าไม่แต่งก็เลิกกันไปแล้วทีนี้ก็คุยกับเขาอ่ะพอคุยกับเขาเสร็จเขาดันไปเอาแม่มาขอ <laughs> ก็เลย และแอมก็รู้สึกว่าพอเขาเอาแม่มาขอเขาวันนั้นนะที่เขา พาแม่เขามาคุยกับแม่เราที่บ้านแม่เนี่ยนะคะ แม่แอมอะ ทำเสียงเข้มแล้วก็พูดกับเขาว่า แอมอะ มีมรดก100 ล้าน เราอะมีมาเท่าไหร่ไปพูดกับเขากับแม่เขาอย่างเงี้ยเขาก็แบบ อึ้งๆไปอะไรเหมือนนี้เหมือนกันค่ะแต่ว่าแอมก็จำสตอรี่ต่อไปจากนั้นไม่ได้แล้วจำได้แต่ประโยคนี้แล้วเหมือนกับว่าประโยคนี้แหละที่ของแม่เราเนี่ยไปทำร้ายจิตใจแม่เขาทำให้แม่เขาอะ แม่เขาไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะคะแต่เขาก็แบบว่ามีความคนเรามันเจ็บใจได้เขาก็มีประโยคนึงที่เคยพูดกับแอมตอนที่แอมเลิกกับ ที่แอมบอกเลิกกับลูกเขาบอกว่า หนูหมดรักลูกแม่แล้วขออนุญาต เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็บอกแอมว่า เขาว่าจนทำทุกอย่างได้เพื่อลูกคำนี้มันก็แบบ จิ้มใจเรามาตอนนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่คือณวันนั้นอ่ะจริงๆแล้วอ่ะแอมจะบอกว่าอย่างนึงนะเป็นประสบการณ์ของคนที่แบบจะแต่งงานนะคือตอนนั้นอ่ะในความรักของแอมระหว่างแอมกับแฟนคนนี้ก็มีปัญหาอยู่คือมันมีทะเลาะกันแล้วแบบทำร้านก็แบบไม่ได้ดั่งใจกันหรือว่ามีอะไรใดๆกันแบบบ่อยมากพยายามจะปรับตัวแล้วก็มีหลายๆครั้งนะแอมเคยจำได้แหละตอนนั้นยังไม่แต่งงานนะแอมแบบ ทนไม่ไหวอะหอบข้าวของแบบ แต่ไม่บอกใครนะเราก็เก็บกดเพราะว่าเราเคยบอกหรือระบายคนอื่นแล้วกลายเป็นว่าเขาดูไม่ดีแล้วมัน ไม่ดีอ่ะเราก็เลยเลือกที่จะไม่บอกใครแล้วก็แบบหนูเก็บของแล้วก็ไปนอนที่บ้านเก่าคนเดียวจำได้เลยว่ามันเครียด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 มากแล้วก็แบบไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาหนังสือสวดมนต์เล่มใหญ่ๆอะค่ะมานั่งสวดมนต์สวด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 นานมากจนมันรู้สึกโล่งไปเลยก็เลยเป็นคนชอบสวดมนต์มาตั้งแต่ตอนนั้นเพราะรู้สึกว่าเอ้ยการสวดเวลาที่เราเครียดหรือคิดอะไรไม่ตกอ่ะมันเราสวดมนต์แล้วมันณวันนั้นมันทำให้เราหลุดจริงๆนะคะแล้วก็แบบ อ่ะแล้วก็ยังไม่ถึงวาระก็กลับมา ดีกันแล้วก็มันก็ทะเลาะกันอะไรแบบนั้นแต่ว่าวันนั้นพอเขามาขออะไรจบเราก็แบบว่าถ้าเป็นเพื่อนๆเก่าอะค่ะในกลุ่มม.ปลายเขาจะรู้เลยว่าแอมก็จะแบบว่าเฮ้ยยังไม่อยากแต่งอะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อ่ะเรารู้ว่าแม่เราหัวโบราณไงเขาบอกว่าถ้าเป็นลูกสาวต้องได้แต่งลูกชายต้องได้บวชพี่ชายเราบวชไปแล้วแต่เราอะเด็กยังไม่ได้แต่งเราก็เลยอ่ะคิดอ่ะแต่งก็ได้ แต่งสักครั้งหนึ่งให้แม่คิดแบบนี้เลยแล้วถ้าเลิกกันชีวิตหลังจากเนี้ย เป็นของหนูนะ แม่ห้ามมา อะไรเรื่องเกี่ยวกับคู่กับหนูอีกอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะแล้วมันก็สุดท้ายก็เลิกกันจริงๆนะคะว่าวันที่เลิกกันก็ มันก็มีเรื่องราวอะไรเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็ เราไปทำงานแล้วเขาหึงหวงแล้วก็จุดจังหวะที่เราจะเปลี่ยนอยากจะตั้งหลักตัวเองแล้วพอมันแบบเล่นเกมแล้วพอเลิกทำร้านเน็ตไปอะก็ไปหานะหาไปเรียนที่แบบ จะเพาะพันธุ์หมานะคะก็ไปซื้อหมาชิวาว่ามาคู่นึงแล้วก็ลองเพาะพันธุ์ออกมา3ตัวแล้วก็แบบเอ้ยเรารู้สึกทำใจไม่ได้เรารักมากเรารักหมาเหมือนลูกเลยเราทำใจไม่ได้ที่จะขายเขา เพราะว่าเราเห็นเด็กเด็กมหาลัยอะทำร้ายหมาแล้วก็แบบ ซื้อให้แฟนทะเลาะกันเลิกกันก็แบบ โยนทิ้งโยนแล้วหมาชิวาว่าเนี่ยถ้ามันแค่มันตกจากเอวมันก็คือขาหักแล้วอะค่ะก็เลยแบบว่า อ่ะเลี้ยงเองไปแล้วกันแล้วก็ไม่เอาแล้วก็การที่ไปดูตามฟาร์มหมาถ้าลูกหมาออกมาพิการหรืออะไรแบบนี้เขามันเป็นต้นทุนในการที่เขาจะต้องให้อาหารให้ยาแบบเนี้ยเขาก็จะเอาไปปล่อยตามวัดค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเราก็เลยไม่ทำเวนั้นไปดูการที่จะเพาะแคคตัสขายอะไรเงี้ยค่ะไปดู การเพาะพันธุ์กล้วยไม้ขายไปหาโอกาสเยอะมากเลยค่ะแต่ตอนนั้น ก็ยังไม่ได้นึกถึงแอมเวย์นะที่จะกลับมาเพราะว่าก็เยอะเลิกไปยาวไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ จนมาถึงจุดที่แบบไปทำงานเฟกแล้วก็แบบว่า เงินทุนมันหมดละ เหลือแต่กินเงินค่าเช่าแค่ไม่กี่บาทแล้วเงินทุนมันหมดมันไม่มีเงินทุนแล้วแอมก็รู้สึกว่าแอมอยากจะตั้งหลักแล้วก็ไปดู0 ถึง 100 ล้าน เราทำได้ของอาจารย์ชัดชัยอะค่ะแล้วอาจารย์ชัดชัยก็บอกว่า เฮ้ยถ้าแบบว่า เราอะแอมมาคิดว่าตัวเองเป็นคนดีมาตลอดเลยนะแต่ตอนนั้นนะแต่อาจารย์ชัดชัยบอกว่า ตราบใดที่คุณยังดูแลตัวเองและครอบครัวคือพ่อแม่ของคุณได้ไม่ดีอะ ถ้าคุณยังดูแลพ่อแม่แล้วก็ลูกคุณได้ไม่ดีอะนั่นอะยังไม่เรียกว่าคุณเป็นคนดีนะแอมก็ตกใจ ไม่เคยเหลียวแลสนใจพ่อแม่เลยเฮ้ย เราไม่เคยสนใจไม่เคยเหลียวแลพ่อแม่เลยนะว่าเขาจะอยู่ยังไงเขาต้องการอะไรอะ แล้วเราก็แบบว่า เราก็เลยไฟอะค่ะนั่งแบบอ่านหนังสือ How to ของอาจารย์ชัดชัยอะค่ะแล้วก็แบบดูคลิป0 ถึง 100 ล้านของอาจารย์อาจารย์จะมี episode เยอะๆเลยอะค่ะเมื่อก่อนนะคะแล้วก็แบบว่าแล้วเราก็ชวนเขาแต่เขาไม่เอาแล้วโอเคก็แบบ แล้วก็ถึงจุดนึงเขาแบบว่า กลับไปที่แอมเวย์ค่ะแต่ว่าเนี้ยหา upline ไม่เจอละคือเหมือน upline เลิก upline เก่าอะพี่ต๋อมเลิกไปเพราะว่าตอนนั้นเหมือนพ่อแม่เขาป่วยเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะเราก็กลับไปหาที่แบบ center เก่าก็แบบไปเจอ sideline อะไรเงี้ยค่ะก็ไปเจอกลุ่ม sideline ก็แบบไปขอความรู้ไปขอเขาใช้ center ได้ไหมแล้วก็กลับไป revise ตัวเองพร้อมทั้งแบบขอแบบมีตอนนั้นมีผู้ใหญ่แล้วบอกเอ้ยเราอยากทำงานประจำแล้วเราแบบเพราะเราไม่มีเงินทุนที่จะไปลงทุนธุรกิจอะไรแล้วเราไม่อยากอยู่เฉยๆเราก็เลยผู้ใหญ่เขาก็เลยไปฝากงานบริษัทขาย freight forwarder ให้อะค่ะที่ไปทำแล้วก็มีเคยเล่าไปแล้วเนอะ <laughs> ว่ามันเกิดอะไรขึ้นประมาณนั้นแล้วก็สุดท้าย ได้ drive ค่ะ drive พยายามขายทำงานขาย freight forwarder ไปด้วยแล้วก็คู่กับการทำ MBA ไปด้วยแต่ว่า ด้วยแบบว่าด้วยการที่แบบ มัน มันไม่ได้รับการ mindset มันไม่ได้มันคิดไม่เป็นอ่ะมันเล่นแต่เกมแล้วก็ดูหนังดูละครซีรีส์มาความมากนะคะคืออันนี้ไม่ได้บอกว่าคนที่ดูน้อยๆแล้วแบ่งเวลาได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเท่านี้แต่ว่าคือแอมอะ เป็นคนที่แบบว่าตอนนั้นมันทำอะไรมันทำมาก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 จนมันแบบมันไม่ได้มีความพอดีอะค่ะไม่ได้แบบมีแบ่งดูวันละ5ตอน10ตอนหรืออะไรแบบนี้ไม่แอมอัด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 ไม่หลับไม่นอน 2-3 วันจบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนี้แล้วก็จะดูเยอะมากค่ะมันก็เลยอยู่กับโลกของจินตนาการที่มันไม่อยู่กับความเป็นจริงแล้วพอที่แบบ เกิดจะแบบอยากจะตั้งใจทำธุรกิจกับชีวิตขึ้นมา ฮึดฮัดฮึดฮัด ทำอยู่ปีนึงค่ะ แบบทำอยู่ปีนึงแบบไม่มี upline ได้แค่ 6% ทั้งปีนะคะแล้วก็แบบ มันก็มีเรื่องมีปัญหาการแบบชักชวนไร้สายงานหรือนู่นนี่นั่นแบบอะไรวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะคะมันก็ทำให้เราเครียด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 เพราะแบบเราได้ตัวเองไม่ขึ้นนะคะแต่ต้องขอบคุณนะคะตอนนั้นไปเจอศาสตราจารย์ดรดิเลกค่ะ ศาสตราจารย์ดรดิเลกเป็น upline ระดับสูงตอนนู้นเก่าๆนะคะที่แบบท่านนะคะ กรุณานั่งคุยแล้วก็เขียนให้ดูแล้วท่านอ่ะก็พูดกับแอมจำได้เลยนะคะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเหมือนกันว่าท่านก็บอกว่าเธอฉลาดแต่ขาดปัญญาแอมก็เลย เหรอแล้วปัญญาคืออะไรต้องขอบพระคุณอาจารย์ศาสตราจารย์ดรดิเลกนะคะเพราะว่า พอวันนั้นแอมรู้ว่ามัน จะต้องมีปัญญา แอมก็เลยออกแสวงหาปัญญาตั้งแต่วันนั้นไป Workpoint ไปจริงๆนะ I can see your voice ก็ไปนะคะแต่ว่าตอนนั้นมันไม่มีความมั่นใจในตัวเองไงคือเสียงเพราะแต่ว่าไปออดิชั่นแบบเสียงเพี้ยนมันไม่มีความนั้นมั่นใจในตัวเองเบอร์นั้นเลยนะคะมันจะเอาที่ไหนมามั่นใจอ่ะเล่นแต่แบบอยู่แต่ในโลกของจินตนาการอ่ะเล่นแต่เกมเล่นมันโลกของความเป็นจริงมันคือ drop ไปเลยจะบอกว่าวันนี้นะคะความมั่นใจอ่ะมันลดลงไปได้ถ้าตราบใดที่เราคิดไม่ถูกพูดไม่ถูกทำไม่ถูกที่ทำไม่ถูกเวลาทำไม่ถูกสถานการณ์ เราเคยมั่นใจแล้วมันก็ลด peak คือตอนนั้นคือความมั่นใจตกศาสตราจารย์ดรเหล็กยังบอกเลยว่าเอ๊ะทำไมแอมถึงเป็นแบบนั้นเพราะตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็คือแบบ โดนแฟนกดคอยกดด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาหึงไงเขาก็ไม่อยากจะให้เรา จะโชว์ศักยภาพอะไรมากแล้วเขาเป็นคนไม่เรียนรู้ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เราทำอะไรผิดแต่เราเป็นคนทำไงเราเป็นคนเรียนรู้แล้วเราทำแต่พอเราทำอะไรผิดพลาดเขาก็จะซ้ำเติมอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่มีการให้กำลังใจก็คือภาษารักไม่แมทช์นะคะเป็นคนชอบให้พูดให้กำลังใจอะไรอย่างงี้ซึ่งแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ภาษารักเนาะ แล้วก็เลยแบบ แต่ตอนนั้นนะป่วยก่อนนะคะป่วย เป็นซึมเศร้าก่อนก็เลย หยุดตรงนั้นไปแต่ว่าเนี้ยค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการแสวงหาปัญญาจริงๆไว้จะมาเล่าต่อคลิปหน้านะคะ